ขอเสียงปรบมือให้กำลังใจเสียงกรี๊ดส่งมาดังๆครับทุกท่านครับ
ดิฉัน ขอให้ ทุกๆท่าน ได้ชนะการเลือกตั้งอย่างถล่มทลายชนะใจของประชาชนอย่างมากมาย ดิฉัน ขอให้ประเทศไทย มีพรรคเพื่อไทยที่จริงใจ รักประชาชนอย่างแท้จริงมาดูแลชีวิตของพี่น้องประชาชนทุกๆคนค่ะ และเราจะมาร่วมกันแก้ปัญหาที่สะสมมาแปดปีให้เบาบางและหายไปในที่สุดค่ะ
ชิงเปิดเกมไปก่อนแล้วสำหรับเพื่อไทย พรรคการเมืองในฐานะผู้ท้าชิง เปิดเวที คิดใหญ่ทำเป็นเพื่อไทยทุกคน ประกาศความพร้อมพาประเทศ ข้ามผ่านวิกฤตการณ์ ผ่านนโยบายหลักที่จะลดช่องว่างรายได้คนไทย ผลักดันให้ไทยเป็นศูนย์กลางเทคโนโลยีทางการเงินของอาเซียน และขจัดปัญหามลพิษและมลภาวะทางอากาศรวมถึงเปิดตัวว่าที่ผู้สมัครของพรรคทั้ง สี่ร้อย เขตทั่วประเทศ ทุกกระบวนทัพกำลังจะครบเครื่องแล้ว รอเพียงเคาะชื่อนายกในบัญชีของพรรคสามชื่อ จะเป็นใคร ใช่แพทองธารชินวัตร เศรษฐาทวีสิน และชลน่านศรีแก้วหรือไม่ เพราะก่อนหน้านี้ลั่นวาจาสู้ศึกเลือกตั้ง ต้องขจัดระบอบประยุทธ์กวาดเก้าอี้สสสามร้อยสิบที่นั่งในสภา และการเป็นรัฐบาลพรรคเดียว แม้จะมีข้อสังเกตอยู่บ้างหากไม่ได้ตามธงที่ตั้งไว้ อาจหมายถึงดิวลับที่จะจับมือกับหนึ่งในสามปอ เพราะในจังหวะเดียวกันนี้กลับปรากฏภาพพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณหนึ่งในขั้วอำนาจสามปอร่วมโต๊ะอาหารกับแกนนำพรรคภูมิใจไทยท่ามกลางกระแสจับมือตั้งรัฐบาลข้ามขั้วซึ่งหมายถึงดิวลับที่ข้ามไปถึงขั้วอำนาจเดิมอย่างเพื่อไทย และคอนเฟิร์มกับอีกภาพที่ร่วมโต๊ะกับแกนนำในพลังประชารัฐคล้ายจะเลี้ยงส่งแกนนำกลุ่มสามมิตรย้ายค่ายไปเพื่อไทยด้วยข้อความว่าเข้าใจกันดี
ภาค ส่งเสริมกองทุนหมู่บ้านพัฒนาชุมชนแห่งชาติ
ยี่สิบมีนาคมนี้คาดการว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาในฐานะนายกรัฐมนตรีจะตัดสินใจยุบสภาและนำพระราชกฤษฎีกาเลือกตั้งประกาศในราชกิจจานุเบกษาในวันถัดไป
สามสิบ การไฟฟ้าพื้นฐาน งบประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสี่ ล้านบาท และพัฒนาศักยภาพแรงงานและบุคลากรเพื่อรองรับการขยายอุตสาหกรรม
ซึ่งส่งผลให้สถานการณ์การเมือง
และยกระดับไปสู่อุตสาหกรรมที่ใช้นวัตกรรมและเทคโนโลยี
ก้าวเข้าสู่การเลือกตั้งอย่างเป็นทางการ
การพัฒนาความมั่นคงด้าน
และสืบเนื่องให้พลเอกประยุทธ์สวมหมวกอีกใบคือนายกในบัญชีของพรรครวมไทยสร้างชาติหรือในฐานะแกนนำพรรคสู้ศึกเลือกตั้งไปด้วย ตามไทม์ไลน์ยุบสภาแล้วครม.ประยุทธ์ยังต้องปฏิบัติหน้าที่ต่อไปจนกว่าจะมีครม.ชุดใหม่และยังคงเรียกประชุมครม.เพื่อบริหารราชการแผ่นดินได้เพียงแต่ต้องเป็นไปตามรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยหกสิบเก้า กำหนดไว้ขณะที่ไทม์ไลน์การเมืองคือการเดินสายหาเสียงและจะเปิดตัวว่าที่ผู้สมัครสสในแต่ละภาคเริ่มตั้งแต่ภาคกลางภาคใต้ภาคเหนือและภาคอีสานตามกำหนดการตลอดทั้งสัปดาห์หน้า
ก็นายกยังเป็นนายกอยู่ไงรัฐบาลก็ยังมีเป็นรัฐบาลอยู่ ก็ต้องรักษาการอีกตั้งนาน แล้ววันนี้ ให้ความสำคัญกับสิ่งที่มันเป็นปัจจุบันไม่ดีกว่าหรือเรื่องอื่นก็ว่ากันไป การเมืองก็ว่าไปการเมืองอย่ามาตีกันไปวุ่นไปหมดอะใช่ไหม นายกคงต้องบังคับบัญชาต้องควบคุม คณะรัฐมนตรีอยู่เหมือนเดิม ในการทำงานตามกรอบของกกต บ้านเมืองต้องเดินทุกวันไม่ใช่เหรอ
ตามกระแสใครดีใครได้ในขั้วอำนาจสามปอโดยปอป๊อกพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดาวางมือขณะที่ปอป้อมพลเอกประวิตรทำการเมืองในนามพรรคพลังประชารัฐส่วนปอประยุทธ์พลเอกประยุทธ์ร่วมงานกับรวมไทยสร้างชาติหากใครชนะในสนามเลือกตั้งจะได้นั่งเก้าอี้นายกคนต่อไปผ่านต้นทุนที่เตรียมไว้ สองร้อยห้าสิบ เสียงในวุฒิสภาซึ่งดิวหนึ่งเป็นปอประยุทธ์ส่วนอีกดิวหนึ่งเป็นปอประวิตรที่ถูกจับตาว่าดิวข้ามขั้ว
และนี่แหละครับคือทีมเศรษฐกิจของพรรคพลังประชารัฐครับผมขอเสียงตบมือหน่อยครับ
เขาเจาะย่อโลกไทยพี บีเอส รายงาน
วันนี้นะครับต้องขอขอบคุณผู้บริหารพรรคนะครับ ท่านประวิตรท่านสันติ ท่านไพบูลย์